สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มาพบกับช่องเลขนาคราชเป็นประจำทุกวันนะครับผมกับคลิปนะครับ สรุปผลฮานอยรวมนะครับผมแล้วก็ปล่อยต่องวดนะครับผมทุกวันครับผม ก่อนที่ไปดูตัวเลขผลสรุปกันนะครับผมก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชในช่องทางเดียวนะครับผม ในช่องทาง YouTube ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอทุกท่านมีแต่ความโชคดี มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้ต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขานะครับผม รวย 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 โดยทุกท่านนะครับครับผม ก็มาดูผลสรุปกันเลยนะครับฮานอยรวมวันที่ 25 สิงหาคม 2567 นะครับผม เลขนาคราชวางรูดนะครับผม บนล่างไว้ 4 กับ 3 นะครับผมนะครับ 4 กับ 3 ปรากฏว่านะครับ 3 ไม่มานะครับ 3 ไม่มีเลยนะครับผม วางคู่วินไว้นะครับผม 6 ตัวเดี๋ยวมาดูผลสรุปกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ผลฮานอยเฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติและ VIP นะครับผมมาดูครับผมเฉพาะกิจผลที่ออก 7 5 4 2 5 เข้าไปที่รูด4บนครับผมนะครับได้ 1 เด้งนะครับกาชาดครับผม กาชาดผลที่ออก 66020 นะครับผม เข้าไปที่รูด6บนครับ เข้าไปที่รูด0บนครับ เข้าไปที่คู่เจาะ 60 บนครับ เข้าไปที่รูด0ล่างครับ 4 เด้งนะครับผม นะครับผม2นอยนี้นะครับเราได้ต้นทุนคืนแล้วนะครับผมนะครับ ทุนของเราคือเฉพาะกิจ1ครั้งกาชาด1ครั้งพิเศษ1ครั้งปกติ1ครั้ง VIP 1ครั้งนะครับในการลงทุนเท่ากับ5เด้งนะครับ ตอนนี้เราได้ทุนคืนแล้วนะครับ5เด้ง ส่วนที่เหลือ3ฮานอยนี้คือผลกำไรแตกต่างกันไปว่านะครับเรา FC จะได้เท่าไหร่นะครับแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับก็มาดูครับว่าได้กี่เด้งนะครับ ฮานอยพิเศษครับผมผลที่ออก78717ครับผม เข้าไปที่รูด7บนครับ เข้าไปที่รูด1ล่างครับ เข้าไปที่รูด7ล่างครับ เข้าไปที่คู่เจาะ17ล่างครับ4เด้งนะครับ ดีใจ FC ด้วยนะครับผม นะครับ เราก็ได้กำไรมา4เด้งแล้วนะครับผม มาดูต่อครับผมปกติผลที่ออก47416ครับผม เข้ารูด7บนครับ เข้ารูด4บนครับ เข้าคู่เจาะ74บนครับ เข้ารูด1ล่างครับ เข้ารูด6ล่างครับ เข้าคู่เจาะ16ล่างครับผมได้6เด้งนะครับผม ได้6เด้ง นะครับตอนนี้นะครับเรามีผลกำไรอยู่ในมือนะครับผม1ถึง10นะครับผมเท่ากับ10นะครับผม10เด้งแล้วนะครับผม1ถึง10มาดูครับผมฮานอย VIP นะครับผม ได้อะไรนะครับผลออกอะไร ฮานอย VIP แตก3ตัวนะครับผมหลักร้อยเข้ารูด4หลัก10เข้ารูด0หลักหน่วยเข้ารูด1 3ตัวแตก401 2ตัวแตก01นะครับ ล่างออก69เข้ารูด6ล่างครับผม นะครับ ได้6เด้งนะครับผม นะครับ มาเช็คกันเลยนะครับเราได้กี่เด้งนะครับ1 5 9 15 21เด้งนะครับผม 21 เด้ง ลบทุนออกนะครับผม5ครั้งนะ5เด้ง ทุนนะครับ ลบ5นะครับผม เหลืออยู่16เด้งนะครับผม1ถึง16คือกำไรนะครับ กำไร นะครับ นะครับผม ก็หวังว่า FC คงจะมีกำไรตั้งแต่1ถึง16เด้งนะครับผม ของฮานอยเมื่อวานนี้นะครับ มาดูสรุปครับผมเข้าคู่เจาะไปกี่คู่ครับเข้าไป5คู่นะครับผม มี60 17 74 16 01ครับ ส่วนตัวรูดครับผมเข้า4ไป2ครั้งนะครับผมเข้า4ไป2ครั้ง นะครับ ดีใจ FC ทุกท่านครับผมนะครับ สำหรับฮานอยเมื่อวานนี้นะครับผมนะครับผลกำไรนะครับผม1ถึง16เด้งนะครับ ถ้าเห็นว่านะครับผมช่องเลขราชนะครับผม มีประโยชน์เป็นแนวทางที่ดีสนใจเข้ากลุ่มนะครับผมฟรีนะครับผม ชื่อช่องว่านะครับ ID Line นะครับผมเล็กนครา เล็กคือชื่อเล่นของผมนะครับผมนคราเป็นอีกชื่อหนึ่งของนาคราชนะครับผม ถ้าสนใจก็ทักเข้ามานะครับผมตอนนี้กลุ่มก็ยังไม่เต็มนะครับผมก็ยังไม่เต็ม ในกลุ่มก็จะให้แนวทางนะครับคัดเน้นนะครับผมและสามารถพูดคุยกันได้นะครับในกลุ่มฉันพี่น้อง นะครับผม เพราะใน YouTube ก็มีกฎ กติกาของ YouTube นะครับผมเพราะนั้นการพูดคุยกันอะไรลงไปใน YouTube ก็ต้องให้เกียรติ นะครับ ในกติกาของเขานะครับผม ในกลุ่มของ เล็กนคราครับผมก็ครับผม ก็จะให้แนวทางนะครับ ฮานอยรวมนะครับผม รัฐบาลไทยและลาวพัฒนานะครับผม นะครับ ดูสถิติเอานะครับผม ไม่สามารถบอกได้ว่าใครแม่นไม่แม่นนะครับ อยู่ที่ว่านะครับผมการตัดสินใจของ FC นะครับ ฟรีนะครับผม เอาละครับมาดูต่อครับผมวันที่ 26 นะครับเลขราชปล่อยอะไรไว้นะครับ วันที่ 26 นะครับผมฮานอยรวม เลขราชวางรูดไว้ 5 กับ 6 ครับผม 5 กับ 6 คู่วินครับ 5 6 7 4 นะครับผม 5 6 7 4 5 6 7 4 1 2นะครับผม5กับ 6 นี้นะครับผมใช้นะครับใช้ งานได้ทุกหุ้น ทุกหวยนะครับตั้งแต่ เช้ายันดึกนะครับผมนำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์สำนักอื่นท่านอื่นที่ท่านให้นะครับผมเจาะจงนะครับว่า หุ้นใดควรจะมานะครับถ้าตรงมี5กับ6ก็ นะครับนำไปใช้งานพอมันตรงกันแล้วก็หันมาดูครับ5กับ6มีตัวเลขใดที่เป็นคู่เจาะนะครับผมนำไปใช้งานนะครับ นี่คือหลักการนะครับผม ส่วนของฮานอยรวมนะครับผมก็ใช้15ตัวนี้นะครับผมในกลุ่มก็จะเจาะ นะครับคู่เจาะน้อยกว่านี้นะครับผม นะครับ สถิติก็ยังเข้าดีอย่างต่อเนื่องนะครับผม สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับกลุ่มเล็กนาครา เอาละครับผมท้ายนี้นะครับผม ขอ FC ทุกท่านมีแต่ความโชคดี รวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ